มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดเผยหน้าทายาทแก้วตาดวงใจทั้งสองของโรเบิร์ตสายควันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งที่ช็อกวงการตลกนะคะ เมื่อคุณบอลเชิญยิ้มนั้น ได้ออกมาแถลงข่าวเปิดเผยอาการป่วยของโรเบิร์ตสายควันหรือว่าไพฑูรย์พุ่มรัตน์ นักแสดงตลกชาวไทยเชื้อสายอเมริกัน โดยบอลเชิญยิ้มได้ยืนยันพบเป็นมะเร็งปอดนะคะ แต่ขอไม่เปิดเผยว่าระยะไหนแล้ว ตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่ที่บ้านของตนเอง และต้องขอหยุดงานไปก่อน ทางด้านเพื่อนในวงการตลกแห่ส่งกำลังใจอย่างล้นหลาม และยินดีช่วยเหลือเต็มที่รวมถึงทีมงานอาจารย์เอง ก็ผลัดกันไปดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ โดยขณะที่แถลงข่าวอยู่นั้น บอลเชิญยิ้มก็ต่อสายโทรหาโรเบิร์ตสายควัน ซึ่งโรเบิร์ตเองได้กล่าวขอบคุณทุกกำลังใจและขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ยังคงไม่ทิ้งตนเอง เมื่อหายดีแล้วจะรีบกลับมาสร้างเสียงหัวเราะโดยเร็วค่ะ และล่าสุดทีมข่าวจะพาทุกท่านมาเปิดเผย ทายาทแก้วตาดวงใจทั้งสองคนของโรเบิร์ตสายควัน ก่อนประกาศป่วยหนักโรคมะเร็งปอดนะคะ งานนี้ลูกสาวของโรเบิร์ตจะน่ารักขนาดไหนนั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่คือความสวยและความน่ารักของลูกสาวโรเบิร์ตสายควันนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลายๆคน ไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมล่ะคะ ทั้งสวยแล้วก็น่ารักค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟิสโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ